นี่คือเกมแตงโม แต่ว่าอยู่ใน Ohio นะฮะ นี่คือเกมฟรีบน Steam นะฮะ คือตอนนี้เนี่ยเกมนี้ระบาดหนักมาก มีหลายรูปแบบหลายเกมหลายเวอร์ชัน มีหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้ม อ่ะ เริ่มจากลูกแรก น่าจะเป็น ไม่ใช่องุ่นน่ะ เบอร์รี่เหรอ เบอร์รี่หรือเปล่า สีม่วง อ่า เลื่อนซ้ายขวาปกติ แล้วก็ drop ลงมา มีเส้นบอก ซ้ายมือมีแต้ม ข้างล่างเหมือนเป็น skill ฮะ ยี่สิบแต้ม ห้าสิบแต้ม ห้าสิบแต้ม อันแรกคืออะไรอ่ะ อันที่สอง one up เพิ่มมาหนึ่งชีวิต แล้วก็ขยะ ถังขยะ ทิ้งแน่เลยอันนี้ถังขยะ ใช้แต้มในการใช้ skill ได้ อ่าฮะ อันแรก <laughs> ดูหน้าซะก่อน <laughs> มีหน้าแบบหน้าบึ้ง อันนี้เชอร์รี่ อ่า มีก้านด้วย อันนี้รวมไปเป็นเชอร์รี่ อ่า แล้วก็ส้มทำไมลูกใหญ่จัง อันนี้ห้าแต้ม สรุปสีม่วงคืออะไร ยังดูไม่ออก เชอร์รี่รวมเป็นเชอร์รี่เป็นสตรอเบอรี่ เป็นไงฮะ ภาพสวยไหมครับ กราฟิกระดับสมจริง นี่คือเปิด ray tracing เลยนะ เป็นผลไม้ใน Ohio ข้างหลังนี่คือแบบรบกวนสายตามาก <laughs> ลอยไปลอยมา อ่า อันนี้ สตรอเบอรี่ อ๋อ ที่เป็น P นี่คือเป็นแต้มที่ได้ เมื่อเรารวมได้ตัวนั้นใช่ไหม ก็จะได้เป็นแต้มเรา แล้วก็เอาแต้มมาใช้ ส้มกับส้มกลายเป็นแอปเปิ้ล เออ หน้ายิ้มหน้าบึ้ง เหมือนตอนที่ผลไม้ชนกันน่าจะบึ้งฮะ แต่ถ้าเกิดตั้งอยู่เฉยๆน่าจะยิ้ม ใช่ไหม ลองดูอันนี้ สตรอเบอรี่กับสตรอเบอรี่เป็นเลมอน เนี่ยฮะ พอชนกันหน้าบึ้ง เหมือนเจ็บ โอ๊ย มาชนทำไม ยังกลิ้งไปมาได้อยู่อันนี้ รู้สึกได้ สัมผัสได้ถึงการกลิ้งได้นะฮะ อันนี้ ไม่หยุดนิ่ง อ่า รวมไป เก็บแต้มก่อน เดี๋ยวลองใช้ดู ส้มมาแล้วสองลูก อยู่คนละด้าน แอปเปิล แอปเปิลกับแอปเปิลเป็น อ่า เขาเรียกว่าลูกอะไรอันนี้ สาลี่ไหม อ่า ส้มกับส้มก็เป็นแอปเปิล ปึ๊บ จะเหลือพื้นที่ไว้ทำไมในตรงนี้ นายควรจะลงไปข้างล่างนะ ติดอะไรเนี่ย อ่ะ ส้มกับส้มเป็นแอปเปิล รวมนะ โอเค น่าจะฝรั่งนะฮะ ใช่ไหม แล้วก็สตรอเบอรี่ อือฮึ มันดูแบบหน้าตามีความสุขมากเลยนะแต่ละอัน หน้ายิ้ม ดูแล้วสบายใจ ถึงแม้ว่าจะอยู่ใน Ohio ก็ตาม โอเค มะนาว มะนาวกับมะนาวกลายเป็นส้ม ส้มกับส้ม โอ้ยโดนเบียดอีกแล้ว เอ่อ มะนาว มะนาวเป็นส้ม อ่ะ แอปเปิลมา อือฮึ <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมไม่รวมกัน เฮ้ย เออ ติดอะไร <laughs> แอปเปิลสองส้มสอง อยู่คนละที่หมดเลย ดีมาก อือฮึสตรอเบอรี่ ปึ๊บโอ้ไปขวางอีกแล้ว คุณสตรอเบอรี่ครับเนี่ยผลไม้มันมีช่องว่างอ่ะอ่ะเราจะรวมได้ไหมแตงโมวันนี้ เพิ่งจะมาถึงฝรั่ง เรามีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแต้ม เฮ้ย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 ลองใช้ดูดีไหมอันที่สามเนี่ยน่าจะเป็นการลบเป็นถังขยะนะฮะ มันลบยังไงเลขสามกดแล้วนะห้าสิบแต้มปึ๊บ กด Q กด E คืออะไร อ๋อเล็งเอาอันนี้แหละเอานี้ออกไป แล้วกดอะไรเพื่อยืนยัน โอ้ยิง <laughs> มีระบบนี้ด้วย โอเค อ่ะมะนาวมะนาวแล้วสองลูกนี้ไปขวางกันน่ะเฮ้ยขยับไปเออเออขยับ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 ส้มกับส้ม แอปเปิลแอปเปิล เชอร์รี่เชอร์รี่ โอเค อ๋อแต่แต้มเพิ่มขึ้นแฮะเพิ่มมาห้าแต้ม ครั้งแรกห้าสิบขึ้นราคา อ่ะมะนาวสตรอเบอรี่ส้มกับส้มแอปเปิลอ่ะฮะอ้าวรวมแล้วสับปะรดครับ สับปะรดแล้วก็แคนตาลูปใช่ไหมแล้วก็แตงโมแอปเปิล ขยับไปหน่อยแอปเปิลอันนี้รวมไปอืมอืมสับปะรดอีกนิดนึง สับปะรดสับปะรด เฮ้ยโดนขวางมะนาวมะนาว โอเคแอปเปิลกลิ้งไปกลิ้งไปกลิ้งไป แอปเปิลกลิ้งไปสิ กลิ้งไปด้านนู้น กลิ้งไปกลิ้งไป โอ้กลิ้งไป <laughs> ไม่ยอมกลิ้งอ่ะเออนั่นแหละเออมีสองร้อยสี่สิบแปดแต้มนะฮะลองใช้เบอร์หนึ่งดูคืออะไร เป็นรูปเหมือนอ๋อผมว่าน่าจะเป็นการยิงยิงแรง อืมจริงด้วยโอ้โห <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขยับไปนิดเดียวอันนี้รวมกับอันนี้ อืม ยี่สิบสองแต้มใช่ไหม ผมยิงอันนี้อ๋อส้มกับส้มพอดี โอเค โอ้เริ่มเต็มแล้วฮะ เริ่มเต็มแล้วเริ่มเต็มแล้วผลไม้ในโอไฮโออืมนั่นแหละมาแล้วแคนตาลูปขยับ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 เบียดไปเบียดไป <laughs> เวลาเบียดต้องทำหน้าแบบเบียดมาทำไมเนี่ยเฮ้ยหมุนอยู่เรื่อยๆหมุนอยู่เรื่อยๆมะนาวตรงนี้ไป อืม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 ดีดีดีโอเค โอเค เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์ สับปะรดมีอยู่ลูกหนึ่งตรงนี้ ถ้าผมวางตรงนี้ก็น่าจะไม่ได้รวมยิงได้ไหม ยิงแรงขึ้น อ่ะฮะเผื่อเขาจะดันตรงนี้ไป มะนาวจะได้รวมกัน หนึ่งสอง อืมนั่นไงนั่นไง เอ้า เฮ้ยรวมเองเฉย โอ้ดีมากเฮ้ยสับปะรดมารวมกันสิ ถ้าสองอันนี้รวมกันนะฮะแคนตาลูปรวมแคนตาลูปเป็นแตงโมเลย เอาแล้วยังไงดี ต้องยิงยังไงถึงจะเด้งมาด้านนี้ได้ยิงด้านนี้ ด้านนี้ดีกว่า หนึ่ง สอง อืม ขยับนิดหน่อยขยับนิดหน่อยถ้าเราลบทิ้ง มีแต้มเราก็ใช้ให้หมดเลย ลบอันนี้ทิ้ง ลบฝรั่งทิ้งปุ๊บ ค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับมา <laughs> มันโกงไหมอันนี้คือเขามีให้ใช้อ่ะเราก็ใช้ไปก่อนแล้วกันยังลบได้อยู่ ลบ เอ่อลบอันนี้ อืม ถ้ายิงไปแรงๆเชอร์รี่รวมกับเชอร์รี่กลายเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหม มันต้องลงไปข้างล่างฮะยิงแรงๆแล้วกัน เอียงมาด้านนี้หน่อย เชอร์รี่รวมกับเชอร์รี่เป็นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่รวมกันกลายเป็นมะนาว อาจจะหลุดออกมาได้หนึ่งสอง อืมนิดเดียวนิดเดียว รวมกันโอดีมากครับนิดเดียวครับ ยิงแรงๆฮะ ยิงแรงๆตรงนี้น่าจะดันลงไปได้ รวมแล้วครับเรียบร้อยทีนี้ก็เหลือแคนตาลูป มีส้มขวางอยู่ อ่ะเขามีให้ใช้ก็ใช้ไป อืม นั่นนั่นมาแล้วครับ <laughs> นี่คือแตงโมในโอไฮโอนะฮะได้มาเรียบร้อยสิบแต้มอ่ะอันนี้ ที่เหลือก็วางไป เออแล้วแต้มอันนี้ล่ะแต้มที่นับเป็นสกอร์ ไม่ใช่ point อ่ะ ไม่มีเหรอ มีนี่ทำไมมันขึ้นศูนย์ล่ะ เฮ้ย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 ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่ครับ ยังรวมได้อยู่ฮะ <laughs> อ่าส้มกับส้ม งั้นเอาอันนี้ออก เอามะนาวออก ส้มกับส้มไป โอเค <laughs> Pay to win อืมอันนี้อันนี้ มะนาว มันไม่น่าจะรอดแล้วมั้ง ไม่น่าจะรอดแล้วมะนาวกับมะนาว อ๋อรวมอยู่เออ เฮ้ยสับปะรดอยู่ตรงกลางแอปเปิลกับฝรั่งอยู่คนละทาง จะได้ไหมเนี่ย อันนี้กับอันนี้อือแอปเปิลกับแอปเปิลโถเอ้ยโดนขวาง อืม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  เฮ้ย เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์ เออทำให้เขารวมกันให้ได้ ทำยังไงดีอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนสตรอเบอรี่ถ้าเกิดเราลบมะนาวออกจะโดนไหมข้างล่าง อาจจะได้อยู่นะ เราลบมะนาวออกใช้เจ็ดสิบสองแต้มนะฮะเรามีสี่ร้อยหกสิบแต้ม Pay to win ครับปึ๊บ <laughs> เด้งขึ้นมาทำไมเนี่ย อ่าสตรอเบอรี่เอาตรงนี้ไป โอ้ยก็กิ้งไปอยู่ดี อันนี้กับอันนี้ โอ้ยส้มส้มส้ม ส้มเหรอ เฮ้ยทำยังไงดีส้ม ส้มตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่าแล้วก็อันนี้ เออนั่นแหละ โอเคทีนี้ก็เคลียร์ตรงนี้ครับ เอ้ยลงไปรวมกันสิ <laughs> ขอลบหน่อยแต้มเริ่มเยอะขึ้นเจ็ดสิบเก้าแต้ม อันนี้ลบกับอันนี้เพื่อที่จะไปรวมกับเชอร์รี่ โอเค แล้วก็มะนาวโดนขวางอีกแล้วมะนาวโดนขวางก็ลบไปครับ <laughs> ลบอันนี้ไปเอ้ยรวมกันสิ นายจะรออะไรเรามะนาวไม่ยอมลงไปข้างล่าง ทำยังไงดี เออจะเต็มแล้วเนี่ย โอ้ยเต็มแล้วครับ ต้องลบแล้วล่ะ มะนาวกับมะนาวอันนี้ อืม มันขีดแล้วครับ ถึง เอ้ย เดี๋ยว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 ลบอันนี้ก่อน ไม่ได้ครับ อันนี้ลบไปก่อน ลบก่อน ลบอันนี้ลบ ลบไปสิ ลบ โอ้โห โอ้โห มันไม่ยอมลบให้อะเมื่อกี้ โอ้ได้ achievement ด้วย แต้มที่เรามีนี่คือสกอร์เหรอ ถ้าใช้ไปก็คือโดนลบ <laughs> ได้แตง เอ้าทำไมแตงโมไม่นับล่ะ แตงโมได้มาลูกหนึ่งนะเมื่อกี้ มี golden fruit ด้วย อย่าบอกนะว่าถ้าเกิดแตงโมรวมกับแตงโมกลายเป็น golden ผมใช้อันนี้ไปเก้าอันฮะ อันนี้ไปแปดอัน โอเคครับ นี่คือเกมรวมแตงโมใน Ohio นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ